ตัว แต่ร่างมันมาร่างใหม่แต่จิตมันจิตเดิมมันก็ไปตุ๊กตาของเล่นแล้วมันก็ไปเจอคนอายุมากกว่าคนแก่แล้วนี่เด็กตัวเล็กๆนะเจอคนแก่ไปเรียกเขาอีนั่นอีนี่อ่ะ คนแก่บอกเอามาเรียกอีได้ยังไงเอาก็เองเป็นน้องข้านี่วะ <laughs> บอกชื่อบอกเสียงเสร็จเลยเสร็จแล้วบอกอ้าวชาติที่แล้วติดหนี้ไว้เก้าบาทหยอดหลุม <laughs> ติดหนี้ไว้เก้าบาทชาตินี้มาใช้เก้าบาท <laughs> หนี้ข้ามชาติ เนี่ยเนี่ยเขาทำเรื่องเด็กระลึกชาติได้สนุก <laughs> เห็นว่าเป็นหนี้ข้ามชาติเช่นเดียวกันไอ้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันหนี้ข้ามชาติ ตายเกิดอีกเท่าไหร่ก็ต้องซื้อลอตเตอรี่เพราะเราไปเทค ไปเอาจากรัฐบาลมาเยอะ สิ่งที่เราไม่มีสิทธิ์แล้วเราไปมิดเมมอะไรเนี่ย เราต้องใช้หนี้ทั้งนั้นนะ เข้าใจนะ บางคนฉลาดใส่บาตรเสร็จเพียงขอให้ถูกหวย เดี๋ยวนี้ฉบับละเท่าไหร่นะ แปดสิบ แปดสิบ
เก้าสิบ
อ๋อเดี๋ยวนี้ลดแล้วนะ
บ่อย
น้ำมันขึ้นมันน่าจะขึ้นตามนะ เออเสร็จแล้วก็ซื้อใส่บาตรใส่บาตรสามสิบบาท
ใส่ยี่สิบ
ใส่ยี่สิบ ซื้อลอตเตอรี่แปดสิบร้อยหนึ่งอยากได้ที่หนึ่ง <laughs> เพียงขอให้ถูกลอตเตอรี่เสร็จแล้วจะได้ทำบุญเอาเงินมาทำบุญเฮ้ยแกก็ถูกจริงสามตัวนะ แกก็ถูกลอตเตอรี่จริงแกก็ทำบุญไปพันหนึ่ง แกลงทุนไปเท่าไหร่นะใส่บาทยี่สิบซื้อนี่แปดสิบลงทุนไปร้อยหนึ่ง แล้วก็ก็ก็ทำบุญไปพันหนึ่งถามว่าได้บุญเท่าไหร่ ได้บุญเท่ากับสิบบาทไอ้ไอ้ร้อยบาทที่แกทำอะ ไอ้อีกเก้าสิบอีกอีกที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นเงินของชาวบ้านทั้งนั้นเลยที่เราไปเอาเข้ามา นี่ไง นี่คือหนี้ เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงนี้ไว้ เอาเข้ามาก่อน ตอนนี้ต้องใช้หนี้เข้าไป เพียงถูกลอตเตอรี่แล้วเราจะทำบุญนะนะ ลงทุนร้อยบาทเอาทำบุญพันบาทเราก็ได้แค่ร้อยอีกเก้าร้อยมันเป็นของคนอื่นนะ
คนที่ถูกหวยบ่อยๆเป็นหนี้
ฮะ
คนที่ถูกหวยบ่อยๆ
ก็เป็นหนี้มาก เดี๋ยวก็ต้องมีทางใช้อ่ะ มันมีทางเสียไปอ่ะ เสียไปโดยรถชนบ้างเสียไปโดยอะไรต่ออะไรร้อยแปด กิจการล้มละลายก็เสียไปนั่นมันเป็นหนี้ก็ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างๆเราเนี่ยถ้าเรามองให้ลึกนะมันจะเห็นชัดเลยนะครับ มนุษย์เนี่ยมีศักยภาพที่จะเกิดเป็นอะไรก็ได้มันอยู่ที่เราทำเหตุปัจจุบันเนี่ย ว่าเราทำเหตุอะไร เพราะว่าเมื่อเราทำแล้วเนี่ยจิตมันจะสั่งสมแล้วในที่สุดเนี่ยเมื่อตายออกไปเนี่ยไอ้แรงกรรมที่มันสั่งสมไว้เนี่ยมันจะนำเราไปเกิด ทีนี้ผมก็ถามว่าขณะนี้ท่านนึกถึงอะไรบ่อยๆอะระวังถ้าตายแล้วตรงนั้นเนี่ยท่านนึกถึงไม่ดีมันจะไปเกิดไม่ดียกตัวอย่าง มีพระองค์ท่านเล่าให้ผมฟังนะตอนนี้องค์นี้ตายไปแล้ว บอกผู้หญิงคนหนึ่งเขารักษาศีลตลอดชีวิตเลย มันมีอยู่วันเขาลงไปในคลองอาบน้ำที่ท่าน้ำเขาก็ถูตัวเนี่ยไปลูบเอาไอ้ลูกกุ้งฝอยตัวเล็กๆอ่ะมันตายอ่ะโอ้โห เขารักษาศีลมาตลอดเลยพอไอ้กุ้งตายเนี่ยมันมันฝังใจชัดเลย ส่วนอีกคนหนึ่งเป็น ผู้ชายในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยเป็นนายพราน เข้าป่าล่าสัตว์เอาเนื้อสัตว์มาขายตามหมู่บ้านแล้วก็มากินบ้าง มันมีอยู่วันพระก็อยากจะช่วยนายพรานนะดีไม่ดีมันจะตกนรกพระก็อยากจะช่วย ก็บอกเออไปป่าคราวนี้เอาหวายมาสักม้วนหนึ่งนะเอามาถวายจะทำให้ราวผ้าตากสบงจีวร นายพรานมันรู้ว่าวันไหนถ้าพระลองทักเนี่ยไม่ได้สัตว์โกรธ พระหวังดีแต่โกรธ ปรากฏวันนั้นก็ไม่ได้สัตว์อ่ะ กลับมามันก็ไม่พูดกับพระ ครั้งที่สองออกไปมากลับมันก็ไม่ได้สัตว์อีก <laughs> มันเสียสัจจะ จนภรรยาสงสัยไอ้อิตานี่ออกไปสองวันไม่ได้สัตว์เนี่ยออกไปทำอะไรเนี่ย ก็ถามพอสามีบอกอืมพระเคยร้องขอให้เอาหวายมาถวายจะทำราวตากสบงจีวร ภรรยาสั่งเลยเที่ยวนี้ไม่ต้องไปล่าสัตว์ไปเอาหวายมาถวาย <laughs> พอมาแกก็ม้วนใช่ไหม หวายมันต้นน้ำหนามใช่ไหมเอาเปลือกออกมันก็หนามไม่มีก็เป็นเส้นๆเนี่ยเสร็จแล้วก็ม้วนแล้วก็สะพายไหล่มา ตอนนี้ไอ้ไอ้กุฏิพระเนี่ยมันอยู่ปากทางเข้าป่าจากหมู่บ้านนะ พอมาถึงเอ้าหวายมาแล้วตะโกนดังลั่นเลยนะ วางลงกับพื้นเอาเท้าถีบจึ๊กมันก็หมุนเข้าไปใต้ถุนกุฏิ <laughs> พระก็โผล่โผล่มาจากกุฏิ ยะถาวารีวหาให้พร <laughs> มันไม่หยุดฟังนะเพราะมันไม่ศรัทธา ขาดลาภมันเอง <laughs> มันก็เดินไปเรื่อยๆพระก็ตะโกนดังขึ้นดังขึ้น พอสุดท้ายมันตะโกนสาธุลั่นเลยนะ น่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มันจำได้ <laughs> สาธุ ปรากฏว่าตายก็ไล่เลี่ยกันเนี่ย <laughs> ไปเจอพญายมแกก็ถามบอกอ้าว อิตาพลาน แกทำอะไรมาในชีวิตตอนเป็นมนุษย์ความดีทำอะไรโอ้ไปตัดหวายถวายพระมันจำได้แม่นเลยอะ <laughs> เพราะมันตะโกนดังที่สุด ไอ้เรื่องล่าสงล่าสัตว์มันไม่ฝังมันมันอยู่ลึก <laughs> ไอ้ตัวนี้มันออกมาก่อนอ้าวแกไปอยู่บนสวรรค์ ถ้าถามผู้หญิงอะแกในตอนเป็นมนุษย์แกทำอะไรโอ้ยฉันรักษาศีลมาตลอดมันมีอยู่วันเดียวนะกุ้งตายเนี่ยฉันรู้สึกผิดถนัดเลยเนี่ยอ้าวลงนรก เนี่ยผู้หญิงบอกไม่ยุติธรรมบอกอ้าวยุติธรรมบอกแกระลึกได้ก่อนนะเรื่องบาปอะแต่ว่าอิตาพรานแกระลึกเรื่องบุญได้ก่อนนะ เออพอเสร็จแล้วผู้หญิงก็ไปตกนรกผู้ชายก็ขึ้นสวรรค์ไปกวาดลานอยู่ในดาวดึงส์นะครับ กวาดลานรอบ เจดีย์จุฬามณี ขณะที่กวาดลานเนี่ยพระองค์นี้ก็ยังบอกเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังกวาดอยู่ข้างบนเลย <laughs> เป็นพระอภิญญาเป็นโพธิสัตว์ ก็ปรากฏว่าพอถึงอายุไขจะต้องไปเกิดในนรกเพราะเจ้ากรรมนายเวรมาทวงแล้วเนี่ย แกก็ พญายมส่งยมทูตไอ้นุ่งผ้าแดงมาเห็นไหมนุ่งผ้าแดงอะ ที่แต่ก่อนนี่โฆษณาทีวีมันมี ปาท่องโก๋เห็นไหม ที่มันทอดปาท่องโก๋ไอ้ตัวนั้นยืนนุ่งผ้าแดงนั่นละเหมือนนั่นเลยไม่ใส่เสื้อ เขาเรียกยมทูต ก็ปรากฏว่า ยมทูตมาว่าอ้าวแกหมดเวลาในสวรรค์แล้วต้องไปเกิดในนรกบอกฉันไม่ได้ทำกรรมชั่วอะไรเลยฉันจะเนี่ยกวาดทุกวันเลยเนี่ยเห็นไหมกรรมดีมันสั่งสมตลอด เอาไปได้เดี๋ยวนี้ก็อยู่ข้างบน เพราะจิตมันมันไม่ record มันถูกฝังลึกไปเลยไอ้ของดีๆที่มันทำใหม่ดีๆเนี่ยบุญทั้งนั้นเลยนะทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ฝังฝังจิตสำนึกมันเป็นตรงนี้เรื่องดี แต่ไอ้ใจใต้สำนึกที่มันไปล่าสัตว์มันยังไม่ออก เนี่ยเนี่ยก็เล่าให้ฟัง จะเป็นอะไรจะไปเกิดอะไรมันก็อยู่ที่กรรมที่เราทำ เออมีเวลาอีกนิดนึงก็อยากจะจบแค่นี้นะวิถีพุทธเป็นอย่างเงี้ยสรุปใหม่วิถีพุทธก็คือว่า จะต้องมีปัญญาตัวที่สามนำชีวิต แล้วมันจะไม่ผิดพลาด แล้วก็อัตตาต้องหมดไปก็เหมือนรวงข้าวที่มันโน้มมีความอ่อนน้อมขณะเดียวกันอารมณ์ดีตลอดทุกขณะตื่นมาทำงานก็อารมณ์ดีใครขัดใจก็อารมณ์ดี มีใจสะอาดคือศีลบริสุทธิ์ทุกวันเลยนะ หมดศักดิ์ศรี แต่มีศักยภาพ ถ้าใครรู้สึกว่ามีศักดิ์ศรีนะเสียหาย มีความอดทนมีเมตตามีความกตัญญูต่อหน่วยงานต่อพ่อต่อแม่ ต่อเจ้าของบริษัท แล้วก็คิดจะตอบแทนคือกตเวทีเราจะทำอะไรดีๆให้เขาได้ไปใส่บาตรก็นึกถึงเจ้าของบริษัทเป็นสุขเป็นสุขนะอุทิศบุญกุศลให้ไม่ต้องอย่างนี้ เสร็จแล้วก็มีความสามัคคีมีความรับผิดชอบงาน ไม่เป็นทาสอบายมุขนั่นแหละครับวิถีพุทธเป็นอย่างนั้น ถามใจตัวท่านเองแล้วไม่ต้องตอบผมไปปรับแก้ไขอะไรที่มันยังไม่มีเปลี่ยนซะแล้วมันดี ผมไม่รู้เรื่องต่างๆเหล่านี้มาจนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อย สิบแปด พอรู้เรื่องต่างๆเหล่านี้มาพร้อมกับไปเห็นผลงานของตัวเอง ที่ผ่านมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติน้ำตาตกครับ ตั้งแต่ออกจากวัดมาเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย มาเป็นคนวิถีพุทธ คือคนจีนเขาบอกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะใช่เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดวันนี้เป็นความจริงทั้งหมดเลย แต่ไม่ต้องการให้ท่านเชื่อ เอาไปพิสูจน์หรอก ครับการบรรยายก็คิดว่าจบแล้วก็